ายดีเนาะทุกคน มื้อนี้พบกับลินดาสาวลาว มื้อนี้ลินดาจะพาทุกคนมากินข้าวอยู่นาเนาะ แล้วก็จะมารีวิวให้เบิ่งว่าดำนาไปเมื่อกี้นี้ อันว่าเป็นแนวใดแล้ว ขึ้นบ่หรือว่าตายเนาะเดี๋ยวลินดาจะพาทุกคนไปเบิ่ง
ป้าลินดาดับนางงามเด้อ
ว่า
เออดิ
ว่าแท้
บอลลินดากับอีฝนดับ
อันนี้ก็นาไอบูเหมือนเดิม มื้อนี้ อันนี้ก็ไอบูเกี่ยมตับมะฮุ่ง
เรียกไปตั้งให้เออเฮาก็ได้มาพอกัน
นักบ่เป็นนัก
เฮาก็ได้มาพอกันนะทุกคนวันนี้อ่าพวกเฮาก็
อย่าเฝ้าต่ำเด้อ
ที่แรกอะนะจะ
เปิดจ้องไว้ก่อน
ที่แรกอะนะว่าจะนัดอ่าเกี่ยวพากันกินดันแกงหน่อไม้เอ้ยอ่าปิ้งเอ็นเอ้ย
พิงเอ็นอยู่ข้างหลังพิงเอ็นนี่พิงเอ็น
เนาะหลายอันหลายแนวเอ้ยแต่สุดท้ายก็ยังเหลือจะตำมังหุ่งนะ
กินแล้วมันบอก
เพราะว่าบอมันบ่มี ยังเหลือจะตำมังหุ่งลินดาก็ซื้ออันเจียบเอ็นบ้าแล้วก็
บอกอันนี้เขาจะเขาจะใส่ตำอันนี้นะ
กินพากันกินเบิดละ
มา กูสิเปิดซ่องคือกันวันนี้นะ เปลี่ยนกันสินะ
อืมมาเอามีดเอาไหม
เฮ้ยจะมีเนี่ยมาหนึ่งสองสาม
มาล้างก่อน
เอาไปแบบเร็วๆนะบู
เออ กูสิเดินเลี้ยวแหละ สบายดี ยินดีต้อนรับเข้าสู่ซ่องปะบูสาวลาวและกับมื้อนี้เนาะเขามีแขกรับเชิญซึ่งจะมีน้ำยิ้มหวาน
Official กูตึมใจ
และก็สายฝนท้องประเสริฐและก็ลินดาสาวลา
เอามาจับคือเดียวไหม
ว
อันนี้คือที่พากันขึ้นตีมวยนี่แหละ
มาจับไหม
ที่คือที่พากัน
สองกล้องก็นี่
แล้วกางัวทั้งหลัง
และก็และก็อ่าเมนี่เมนี่ทุกคนอยู่น้ำกันเห็นแล้วใด
ของเจ้าของน้องไหม
เห็นหน้าคนอื่นเห็นแล้วใดสั่งได้จุ
เวลาผู้ชายกับผู้หญิงเขาอยู่ตรงกันเขาเฮ็ดจังได
สั่งปันเฝอลูก
ปาบูครับอ่าผัวมันอยู่ด้วยกันเขาเฮ็ดอะไรเอ้ย
เอาใหม่เอาใหม่เอาห้องเพลงให้ฟังแน่สันนะเออ
เออร้องเพลงร้องเพลง
ปะปะเมียมาเลยหนึ่งสองสาม
โอ้ยม่วนมากเลยค่ะ
เดี๋ยวให้ห้องเอาใหม่
แล้วก็
ป้าเมีย
เออ
เออพอแล้วจ้า
เออพอ เอาเสียงนกกุ้งกันนะเสียง
อ่าทุกคนเดี๋ยววันนี้อ่าน้ำเนาะจะมาสู้สเต็ปการ
ตำบักฮงเออ
ตามมังฮงเนาะเพราะว่าแต่ละเธอกะมีแต่เฮาเฮ็ดให้กินเนาะ
แมน
อืม
เมื่อนี้เนาะเฮาได้ฝีมือเด็ดจากครัวน้องน้ำตะเบอ
อันนี้เดินทางมาจากอันหินเฮิบพอได้
หินเฮิบเออเพื่อจะมาตำบักฮง
เออเดินทางมาตามมังฮงโดยเฉพาะเนาะ
ค่าตัวเท่าไหร่แล้วนี่
ค่าถูก
อาตูปิงอินสองไม้ว่าฉันซื้อไปแล้ว
ค่าตัวมะพร้าวสองหน่วย อ่ะเริ่มเลย โอเค
เริ่มเลยเนาะเออบ่ว่าอย่างไรเอออันพอดีว่าสิถามทุกคนเนาะช่วงนี้
ใส่
เออ
จนมากบ่มีอันที่อยู่ที่กิน
บ่แม่น บ่ได้เว่าเรื่องเงิน เอ
เออเป็นว่า
อช่วงนี้กำลังมีกระแสหน้อยหนึ่งสินะพอมีจากคอมเมนต์
เออ
แครอท
ที่ว่าเฮาพากันอ่ะ
แครอท
ถ่ายคลิปหะนะแครอทว่ะเออเฮาพากันถ่ายคลิปกับเจ้าว่าอันเอ่อเป็นอย่างคืออันคนตอนที่ว่าไปช่วยเหลือน้ำท่วมหะนะ
อืม
เออ แล้วมีคนลาวจำนวนหนึ่งที่ว่าเขาเจ้าว่าว่า อ่า คนลาวค่ะเป็นเสือกสินะประมาณนี้เอออยากถามคนความเห็นแต่ละคนซื่อๆว่า
เอา
แต่ละคนแบบคิดแนวไหนประมาณนี้
จังไรบ่ได้อ่านคอมเมนต์เนาะ
เออไม่ได้เห็นเลย
เออ
บอกมันมันจะมีข่าวโอ้ดังแฮงเลยอยู่ทางไทย
คลิปใด คลิปใด
คลิปอ่ะมันจะมีคลิปหนึ่งดอกที่ว่าเขาจะว่าว่าอันคนคนไทยหันมาช่วยคนลาวอ่าพี่น้องชาวลาวตอนที่อยู่คำมวนตอนที่น้ำท่วมเมื่อกี้นี่นะ
อ่าอ่า
แล้วคนไทยมีคนไทยอ่าคนลาวบางจำนวนค่ะนะเขาจะว่าให้คนไทยว่า อ่าคนไทยค่ะ แบบว่า แบบว่าให้คำบดีว่าซานซาอยากให้แบบว่า แบบทุกคนแบบเป็นซื่อหนึ่งว่าโบแมนแต่โบแมนว่ามีผู้เดียวนะ
อ๋อ อ๋อ ที่ว่าคนลาวเว้าให้คนไทยที่ว่า
แมนเออ
ที่ว่าเพิ่นมาช่วยน้ำท่วม แต่ว่าก็ยังไปด่าเขาอีก
เอากะปิมา
โอ
แมน
แน่
้ยจังแม่นเนาะจังแม่นบ่ได้เรียน จังแม่นบ่ได้หนังสือ
เออ อันนี้ก็คืออยากแบบอยากเป็นสื่อกลางหน้อยนึงเนาะ
เออ
เออ ถ้าสมมุติว่าผู้ใดที่ว่าเบิ่งอยู่กะอ่าฝากก็ต้องฝากขอโทษทางพี่น้องชาวไทยเนาะที่ว่าบางเทื่อคำเว้าบางคำเว้าแต่ละคนบ่คือกันว่าซั่นซะเออ
เออแม่น อันนี้ก็กราบขอโทษแทนนะทุกคน
แมนเพราะว่าพวกเขากะย่านแบบว่าบ่อยากให้คิดเถียงกันหลายกว่า
อ่า
เออให้ฮักแพงกันไว้ดีกว่า
ถ้าความจริงก็ดีเลยนะเนาะมาช่วย
เออกินเผ็ดบ่
มาช่วยให้ก็ดีเลย
บ่บ่เผ็ด
เอออ่ะต้องขอใจเนาะยอมมาช่วย
อ่า
เออ
ก็ขอให้ได้บุญเนาะ
บ่เผ็ดปานใด
ให้ได้บุญเลยล่ะแต่ว่าสำหรับใครที่ว่าแบบเขาเจ้าเขาเจ้าเว้าบ่ดีเฮากับบ่ซาแล้วก็แล้วเพราะว่า
ถ้าเป็นไอ้ต้าดิ อ่า
แม่น
แนวใดเฮาก็มาเฮ็ดบุญอยู่แล้วเด้เออเป็นการช่วยเหลือกันเนาะแม่นี่เนาะอ่าตบมือ
เฮ็ดไปแล้วก็ได้บุญเลยแหละเนาะทุกคน
แม่
อ้าวตอนนี้เนาะน้ำนี่บากเริ่มยวกยวกยวกแล้วตอนนี้
ขั้นตอนแรกใส่หยังก่อน
เออขั้นตอนแรกก็ใส่มักเผ็ดไปนะ
อ่า มักเผ็ดเกลือแป้งนัวกะปิ
เออ มักเผ็ดนี่
ของแซ่บกับมันแป้งนัว
มักเผ็ดนี่กัน
โอ้ เป็นอย่างลูก
มาเพชรเฮีย
มักเผ็ดกับมักเผ็ดอันน้ำท่วมเนาะมันจะอันนั้นหน่อยนึง
อยากแหงอยากหยัง
มันจะหยาบหน่อยนึงเนาะตากแดดบ่มีแดดช่วงนี้บ่มีแดดบ่มีแดดแดดตาก
โดย
มันก็เลยอันต่ำยาก
เออ
อ่ะ
เออ
โอ้ใส่เผ็ดแห้งอ่ะโอ้
เออ
มักเล่นกะ
เผ็ดดิบนำ
มักเล่นกะ
เออ
ซุกตอนนั้นมันล้นเนาะ
สุกต้องมันลน
อันนี้
มันบ่มีแดดให้สุกแมันบ่
เออมันบ่มีมันบ่มีน้ำหดเลยซะช่วงนี้ฝนตกหลายโพด มันก็เลยล้นเองเลยเนาะบ่ท่าปิด
เอา ดาโซฟีมือ
เออ ดาผักมังฮง
ปักมาคง
ป้ามังหุงกับกำกำมังหุงกันนะ
โอ้มังฮง
กำคือศพกูเลย
เขาเขาส่งไปเล่นขนาดตลก
เออ มังหุงก็จืดจกบ่จืดทุกคนกินแล้วแล้วท้องร่วงเลยติบ่
เอาใส่ฝนมีหน้าที่กินเนาะทุบปาก
อืม
เขาหลายแล้ว
ขอวีเด
อะไรแล้ว
แม่เต้าหน้า
มึงหึงกับปากกำ
อ๋อ
อันนั้น
กำลอกออกอีบอกเพราะว่าอีบูมัน มัน
โบได้ลางที่บอก
จับอันนั้นแล้ว
บอล้างแล้ว
ล้างแล้ว
จับจับน้ำมาให้แน่ได้บอก
มันโดดแล้วมันจะอันนี้แหละ
โอ้ยขาอยู่มืออยู่แป๊บหนึ่ง เอาหอเอาไปเลย
ล้างอีกคนวะ
เออ
ได้แล้วไอ้บูก็ล้างแบบสะอาดแล้ว
หมัก หมักฮงอยู่ทางไทยเขาจะเอิ้นหมักอย่าง
มักลุงมักลุง
มักรุง
หมักมะละกอ
เออ
โอ้ต้องภาษาไทยขนาดหมักลุงว่าสัน
อันนี้
เอ้าภาคอีสาน
อันนี้ อันนี้มึงหัวเทสหรือว่าหัวคอนเทนต์อ่า
มาแท้
มันตลกมองได้วะมึง
บอหมักฮุงว่าสันคนไทยเขาจะเอิ้นอย่างหมักลุงว่าสัน
เออ
เอาเจ้าเราจะมาใส่อย่างอันนี้
อ่าเออ
ตอบแบบมั่นใจขนาด
คอนเทนต์
หมักลุง
ตอนเรียนอีกแล้ว
คุณมัก
ถ้ากินตามมะฮูแล้วแล้วเราก็กินงัวทางหลังเนาะ
ฝากค่ะ
ตายเอาเรื่องสาวพอแล้วก็อีตนเจ้าปิงเนาะ
ผ่าน
ไอ้ตนตุปิง
ว่าเรื่องสาพาดพิงเลยบัด
โอ้พาจริงเลย
พาดพิงอยู่ไหนแล้วอันนั้นแล้วคลิปแล้ว
อุ๊ย สาวพรมาได้พาดพิงถึงเจ้าเด้อ
บอกซื้อกันหน้างานแล้ว
หมดว่าพิงแต่ออกสื่อเลย
แครอท
แครอท
ฝากทำให้มาพุงนะ
อ้าวมีดเองค่ะ
มีด มีดยังอยู่น้ำเธอ
มีดปะ
มีดมีดวงเดียว
เล่น
มีดกระซ้อมใจ
นะ
อืม
โอ้
อืม thank you thank you
มักนาวนี่กี่ปีแล้วเนาะ
อ่า
มังนาวกันตั้งแต่อันน้ำพันได้ท่วมจะปีกาย
นาว สดๆ จากต้นนะนี่จนแฮว
อืม
มังนาวกับเท้าคือคนเลย
มึงสิ
มังนาวกับเท้าเท้าเท้าคือคนเลย
แสดงว่ามึงเป็นหมู
อันนี้จริงฮะตัวมักเขียวๆแล้วก็มีอยู่เอาเอาตัวมันเท้าอะแหละ
สบาย มันจังแซบเด้น้ำมันจังหลาย
แต่ว่าน้ำมันหลายหลายเนาะ
แม่น
เพราะมันดูดจากน้ำอีบัวออกมา
เออ น้ำหยัง
น้ำกี่เด้อ
เขาได้สายฝนมานี่
บอ ยังบ่เกิดแต่แดกใส่ฝนยังลอยในอากาศอยู่
ไปแดกผ่านอันนั้นน่ะ
อู้
ประแดกผู้ใดบุบ่ได้จ้างโฆษณาสินะ
บ่ออก
อืมบอกว่าได้พาดพิง
บ่ออกซื้อแต่อ่านแล้ว
อืมแซ่บหลายน้ำ
อืม
บอกให้ฝนมาหีบไส้ซะแล้วก็สิมาออกคลิปนี้แซ่บอยู่แต่กินมื้อนั้นน่ะ
แซบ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 อ้าวกล้องกล้องผมพูดคืออันแจ้งของกูวะกูงง
เอา
เอา
ก็กล้อง iPhone 18 ไง
เดี๋ยวสิบห้ายังวออก อยู่ใส่บ่วงค่ะเด้
บ่ เขาบอกว่าให้
กูไม่ได้สั่งอย่างใดอีบูกูสั่งเสียงหัวมัน
เรื่องมีอยู่ว่าลืมบ่วงเนาะ
อืม เออนั่นแหละ
หูบ่เสียงหัวมันหะนะ
เอาอันนี้กลับมาอันกลับอันนั้นให้เขาแน่
อันเพิ่มความเป็นตาสร้างขึ้นไปมาอีกประมาณเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อยู่ในกับอันนี้ก็ได้
เออเออเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยฉลาดอยู่นะโอ้น้ำ
สลัดบางเรื่อง
อ่ะ
อ๋อใส่กะปิหลายแท้
แป้งนัวใส่ตื่มเลยน้ำตาลปะ
เดี๋ยวที่ปืนพลอย
บอแม่เขาเบาเขากำทาค่ะ
ไปใกล้
แต่เขาบ่ขาแท้
อืม แต่เขาคาแท้ยังไงปะเนี่ย
เขาครัว เขาเป็นคนครัว
เขาบ่ได้ค่าแท้แต่ว่าเขานะค่าแท้
เรียบร้อย เอา ตั้มอ่ะกิน
ซีมเบิงไอ้ฝนมาไหมมาซีมไหม
ชิมมึงดูฝนมาชิมเป็นฝน
มาให้ใส่ฝนซิม
แซ่บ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 
ตามมาทาง
เดี๋ยวเขาจะให้ใส่ฝนซิม
อืม
แกะอันนี้ออกบ่
ให้ฝนมาซิม เออ
ไอ้ฝนเข้ามา
เออ
เอาปิ้งเด่นมาใส่ไหม
เองก็เหลือแต่ไม่
คอนคอนเทนต์ล่าถ่ายอยู่ห้องก็ได้บ่
ซีมึงดูหานี่นะ
เอาอันนี้ใส่เห็นหน้าตาเป็นตาแซ่บ
เพราะว่าถ่ายถ่ายอยู่
เฮ้ย นึกว่าน้ำเนาะลูกอึกประเดี๋ยว
ลาถ่ายคลิปงานแล้วเป็น
มา เดี๋ยวแป๊บนึง
ตายไปเลยจะโกงเลย
ขออนุญาต
อืม
นี่ทุกคนนี่คือหน้าตาตับบักฮุงของ
โอ้ ดาราท่านหนึ่งเลยนี่นา
น้องน้ำยิ้มหวานจ้า เดี๋ยวเขาสิมาซิมกัน ให้แต่ละคนซิมนอนละกะ ให้มาคอมเมนต์ว่า
ลาถ่ายอัน
รสชาตินี่กินได้คือหน้าตาเบอร์
เอา
หน้าตาน้ำได้ ขออนุญาตฮึ
เอาแนวตั้ง
เดี๋ยวคืนก่อน
ม เอายังวะ
ไอชีวิตยากยากอันนั้นเราขอละเอียดน้ำลายคือ
ยังบ่ฮู้รสชาติเถื่อ
เอาแนวตั้งเนี่ยเอาทาง
อื้อยังบ่ฮู้รสชาติเถื่อ
ว่ามึงดำเนินรายการคนเดียวเลยไหม
กินคนเดียวซะ แม่มา
แทบแทบแทบอีหลีอ้าว
อืม
ปิ้งเอ็นกระแทบ
วิ่งเอ็นกระแซบบรรยากาศก็งาม
ปิ้งก้น
อืม
มันสู้ประเทศใส่ฝุ่นไม่ได้เนาะ
อืม อ่า
ได้อยู่เนาะ
อืม
มันก็ได้อยู่แต่ <laughs> ได้อยู่แสดงว่าแซ่บ
เพราะว่าเพราะว่าอยู่ในคลิปเขาต้องบอกว่าแซ่บ
อืมบ่แซ่บก็เห็นว่าแซ่บ
อืมเออก็ต้องอืมอันนี้คือวิธีของเน็ตไอดอลนะทุกคน
อันที่กิ่งเค็มก็ยากได้
เวลาเขารีวิวอย่างอะนะบ่แซ่บก็ต้องแซ่บ
เนี่ย
บ่คักก็ต้องคัก
อืม
เออนครในใจให้เค็มมาจ้ะไม่ได้เออแซ่บ
อืม อร่อยสิเนาะกูจะจับ
โอ้ย
กูจะเอาตาจับกล้องไหนดี
อืม แต่ละกอง
เออไอ้นี่น่ะไอ้นี่น่ะกินกินหมอหุ้งอะไรแล้วคนเขายืดน้ำลายคือยังไง
โดย แซ่บลูกโอ
เห็นเห็นอ่ะ
ป้าสาวเลือกกินคำในใช่ปะ
อื
กินคำใหญ่สาวลาวคือ
ม อืมต้องอิ่มไว
อ้าวพี่ฝนเซากินแล้ววะ
เผ็ด
เอา
บอกว่าเอาใจเขาซื้อ
อืม โป๊ะ
โปะในนี่นี่
อืม
อืมเผ็ดได้นี่
อืมอร่อย
งามขึ้น
เสียงหัวอมตะขนาดเนาะ
ๆทำไมเอาใบซ่าใส่ตำมะฮุ่ง
เอาไป
อืม
ให้รู้
เอาเอาขึ้นอันไฮไลท์เนาะหัวแข่งกัน กินแล้วหัว
ยังยังบูดิ
โอ้แซ่บเลย
อาจจะยังโอเค
ไอ้ฝนกินเผ็ดบ่ไ
ตอแหล
เอา
ตอแหลมากเลยท่านผู้ชม
อ่านะทุกคนเบื้องแล้วก็อย่าลืมติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเด้อแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ลินดาสาวลาวเด้อตอนนี้ลินดามีเพจแล้วเนาะทุกคนชื่อว่าลินดาแฟนเพจเนาะใครที่อยากติดตามทางเพจก็สามารถไปติดตามลินดาได้เลย และสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนเด้อบ๊ายบาย